กลับมาช่วงสุดท้ายครับผมยังอยู่กับอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์และแน่นอนครับผมเข้าไปเช็คดูแล้วคุณผู้ชมทาง77และทางโลกออนไลน์รออาจารย์ในช่วงสุดท้ายอยู่อาจารย์เชิญต่อเลยครับ
ครับ เรามีเหตุผลครับที่เขมรนี่พยายามจะไปขึ้นศาลโลกตะพึดนะฮะแต่เราเห็นว่าศาลโลกนี่เป็นศาลที่ใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับ ในการตัดสินคดีครั้งแรกเราขอขึ้นภาพขึ้นจอครับ ศาลโลกที่มาตัดสินคดีนี่นะครับเราพบว่ามีชาวฝรั่งเศสอยู่ด้วยก็แน่นอนครับผู้พิพากษาต้องเข้าข้างเขมรต้องเข้าข้าง
ก็มันชาติอาณานิคมของตัวเองนี่
ก็มันลูกพี่ลูกน้องกันครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนทีนี้มันหนักกว่านั้นเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริซึ่งเป็นเหมือนกับคู่ต่อสู้ผมในการต่อสู้ปกป้องดินแดนครับท่านไปบรรยายที่ราชภัฏ ที่จังหวัดศรีสะเกษครับอันนี้เป็นรายการสัมมนาปรากฏว่าท่านหลุดปากออกมาด้วยความกำลัง มันปากหรือยังไงนะครับบอกว่ามี ศาลโลกเนี่ยครับมีการล็อบบี้ได้ บอกว่า ของไทยเนี่ยนะมีการไปล็อบบี้ ทางอาร์เจนตินาให้ออกเสียงช่วยฝ่ายไทย อันนี้แสดงว่าศาลโลกเนี่ยไม่ใช่ศาลที่ยุติธรรมเสมอไปเป็นศาลที่ล็อบบี้ได้จริงแล้วก็การที่ชนะคดีแพ้ชนะคดีกันมันไม่ได้โดยความถูกต้องทางข้อมูลส่วนหนึ่งแต่มันเป็นการเอา อำนาจทางการล็อบบี้เนี่ยมาใช้อันนี้คือเรื่องที่ผมเห็นว่าการไปขึ้นศาลโลกเนี่ยไม่มีประโยชน์นะศาลนี้เป็นศาลที่เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยครับ
ฮะ
ต่อมาก็มาคุยกันเรื่อง MOU 4344 อันนี้เรื่องใหญ่
เนี่ย เรื่องที่อยู่ในใจ
ครับไอ้ MOU 4344 เนี่ยนะครับ MOU 43 เนี่ยมันพ่วงที่ความร้ายของตัวมันคือมันพ่วงเอาตรงท้ายข้อคอคือให้ใช้แผนที่1:200,000นะครับแต่ว่าข้อกข้อขอบอกว่าให้ ใช้1ต่อ ไม่ให้ใช้สนธิสัญญา1904กับสนธิสัญญา1907เป็นหลักนะครับเป็นหลักพอถึงข้อคอมาบอกว่าให้ใช้แผนที่ตอนนี้ปรากฏว่ายังไงครับ มาดูครับไอ้1:200,000เนี่ยนะครับ มันมาแย้ง ที่ผมพูดไปแล้วตอนต้นไงครับว่า ในสนธิสัญญาเนี่ยระบุชัดเจนแล้วว่าถ้าจะทำอะไรอะไรก็ดีต้องไม่ให้เป็นที่ล่วงล้ำเสียประโยชน์นี่ไอ้แผนที่1:200,000เนี่ยมันเสียไทยชัดๆอยู่แล้วว่ามันไปขัดแย้งสนธิสัญญาใหญ่เพราะนั้นไอ้แผนที่1:200,000เนี่ยมันใช้ไม่ได้มันขัดแย้งสนธิสัญญาอันนี้อย่างในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเราเสียหายมากมายเลยดินแดนที่นั่นออกมานี่เหตุผลที่หนึ่งนะครับที่ว่า1:200,000ใช้ไม่ได้เพราะว่าขัดแย้งตัวสนธิสัญญาใหญ่ต่อมาอีกข้อหนึ่งสนธิสัญญาแวร์ซาย28
ห้ามให้สยามเสียประโยชน์
มิย.1919ครับอันนี้บอกว่าเมื่อมีความแตกต่างกันในเรื่องการปักปันเขตแดนระหว่างตัวบทของสนธิสัญญากับแผนที่ให้ถือตัวบทและไม่ใช่แผนที่เป็นสำคัญ ไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยก็คือว่า ตัว แผนที่มันไปแย้ง เรื่องสันปันน้ำ เพราะฉะนั้นต้องถือสันปันน้ำเป็นหลัก นะครับและสนธิสัญญาอันนี้นี่มีการเอาไปใช้ต่อมา
อาจารย์เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ
ครับมีการเอาไปใช้ต่อมานะครับโดย ผู้พิพากษาของอาร์เจนตินาครับไปใช้เรื่องคดีคอฟูอ้างตัวเมื่อกี้เลยว่า ต้องถือสนธิสัญญาเป็นหลัก อันนี้เป็น เรื่องสำคัญที่สุดเลย
เอานะถ้าผมผิดอาจารย์ช่วยแก้นะ
เชิญครับ
คือณขณะนี้ MOU
ครับ
2543 ที่เขมรพยายามจะบอกว่าเฮ้ยต้องตามนี้ต้องตามนี้
ครับ
มันดันมีข้อหนึ่งบอกว่าต้องไปใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ถูกไหมข้อค
ครับถูกครับ ถูกครับ
บัญชีแนบท้าย
ครับ
แต่ไอ้1 ต่อ 200,000เนี่ยในตัว
แย้ง
MOU เนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมายมันเล็กกฎหมายลูก
ครับ
มันไปแย้งกับแม่มัน 1904 1907ที่บอกว่าจะทำอะไรก็ตามห้ามให้สยามเสียประโยชน์
ครับ ถูกต้องครับ เสียหายถูกครับเพราะฉะนั้นมันเอามาใช้ไม่ได้อันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งและเหตุผลที่สองก็คือสนธิสัญญาสากลของโลกเลยแล้วสนธิสัญญาแวร์ซายที่บอกนั้นไปแย้งและสนธิสัญญาแวร์ซายนี่สำคัญยังไงครับเราได้แม่น้ำโขงคืนมาแต่เดิมเลยเนี่ยเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงเรา212เป็นของฝรั่งเศสทั้งหมดแต่พอมีสนธิสัญญานี่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะปรากฏว่าเราได้ กลางแม่น้ำโขงเป็นเส้นเขตแดนอย่างถูกต้องตามหลักสากลก็โดยหลักการอันนี้นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้แผนที่1
ฮะ
ต่อ 200,000นั้นมันเอามาใช้ไม่ได้เพราะมันแย้งสนธิสัญญาของโลกเลย
เอานะ อันนี้บนบกนะ43นะแต่ที่แสบที่สุดที่มันคาในหัวอกเลยคือ 44ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ เอาครับมาคุยกันเรื่อง44ต่อไอ้44นี่นะครับปรากฏว่าผมพบว่ามันเป็นสนธิสัญญาที่ทำขึ้นโดยความลุกลี้ลุกลนเป็นลิงล้างก้นแล้วก็ทำขึ้นมาโดยความสะเพร่าเพราะว่ารีบร้อนทำคือปรากฏว่ามันมีเอกสารต่อท้ายสัญญานะครับขอขึ้นภาพครับภาพที่3นี่จะเห็นว่าอันนี้ตัวสัญญาทั้งหมดแล้วก็มีเอกสารต่อท้ายสัญญาที่เราคุ้นก็คือภาพนี้ครับที่มันเอา ข้างบนเนี่ยนะเกาะกงนี่จะผ่าเข้ากลางเกาะกงเข้าไปเลยแล้ว
กอกูด
เกาะกูดครับ เกาะกูดนี่มันผ่ากลางแล้วพื้นที่ใต้เกาะกูดทั้งหมดเลยนี่กลายเป็นของเขมรมีส่วนเข้ามาเอี่ยว
คือพอเส้นนี้นะคุณผู้ชมเราย้ำกันอีกทีพอผ่าเกาะกูดเป็นสองส่วนเขมรก็อ้างเลยว่าไอ้ใต้เส้นที่ผ่าเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ครับ ครับ น่านน้ำครับ มาขอใช้เอี่ยวด้วย แล้วก็ไทยก็โดยรัฐบาลไทยก็คือคุณทักษิณเนี่ยครับเขาพยายามไปสมยอมและยินยอมโดยให้ลูกน้องทุกฝ่ายเนี่ยพยายามยินยอมแต่ปรากฏเรามาเช็คแล้วนะครับไอ้แผนที่ต่อท้ายเนี่ยลองดูที่แผนที่ครับ ตรงด้านขวาเนี่ยครับเป็นตัวเลขที่กำกับเส้นรุ้งเส้นแวงอันนี้คือเส้นรุ้งมันควรจะเป็น เป็นตัว N นะอันนี้ปรากฏว่า มันใส่
E
ตัวที่ถูกต้องเป็นตัว E นะครับปรากฏว่าใส่ตัวเลขตรงนี้ผิดพลาดเป็นตัว E หมดที่ถูกมัน เป็นองศาเหนือต้องเป็นตัว N
ต้องเป็น North ไม่ใช่
ครับ
East
แต่ข้างหน้านี้เป็นตัว E อันนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารที่ใช้ไม่ได้ เอกสารต่อท้ายสัญญานะครับทางกฎหมายถือว่าถ้าตัวสัญญาไม่ได้พูดถึง แผนผังแผนที่ไอ้แผนผังแผนที่นั้นก็ไม่มีความหมายอะไรต่อท้ายไปเฉยๆแต่ถ้าตัว สัญญามาอ้างถึงมาใช้แผนผังแผนที่แล้วแผนผังแผนที่มันผิดพลาดไอ้สนธิสัญญานั้นก็ ใช้ไม่ได้ตามไปด้วย
นะเอานะ
เพราะฉะนั้น วันนี้มาถึงขั้นนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมไปตรวจเช็คใน MOU 44 พบว่ามีการพูดถึงในแผนผังแผนที่นี่ 3-4 ครั้งด้วยกันอย่างที่ผมยกเอามาให้ดูขอภาพนิดหนึ่งแล้วกันครับ ในภาพนี้ผมเช็คเอามาให้ดูแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่ 3-4 จุดด้วยกันที่MOU 44 อ้างใช้เพราะฉะนั้น MOU 44 วันนี้นี่เผาทิ้งได้เลยไม่มีประโยชน์อะไร
ถ้า
ครับเอาไปเช็ดก้นเท่านั้นเอง
ผมเข้าใจตามนี้นะ43ที่เขมรพยายามจะอ้างตอนนี้
ครับ
ไอ้1 ต่อ 2 แสนมันก็แย้งกับแม่มันแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่อ้าง43แล้วอ้าง1 ต่อ 2 แสนคุณผิดแล้ว
ถูกต้องครับ
ไปเผาทิ้งไปเผาทิ้ง
ไอ้นั่น43ครับกับ
44
ครับ
44อ้างไอ้เส้นลุงแหวงตะแคงตั้งเนี่ยถ้าอ้างผิดปุ๊บ
44 ผิด เขียนมาผิดเองด้วย
เขียนผิดเองด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ ใช้ไม่ได้
สนธิสัญญาฉบับนี้ก็ใช้ไม่ได้
ครับถูกต้องครับแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ MOU 44เนี่ยนะโดยคุณสุรเกียรติเสถียรไทยมาอ้างหนักเขาอีกเขาบอกว่า ได้ไปทำการตกลงโดย ฮุนเซนกับทักษิณผู้นำของสองประเทศแล้วเพราะฉะนั้นยกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วกลายเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศมาแต่ปรากฏว่ามันโอละพ่อตรงที่ผมมาชี้ที่ว่าตัวมันเองมันเฟลมันล้มเหลว
คือ มันโมฆะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันโมฆะไปแล้ว เขาเรียกเป็นโมฆียกรรมทางกฎหมายเพราะฉะนั้น MOU 44 มันล้มเหลวตัวมันเองเอามาใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วมันเป็นเอกสารที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติผมเลยประกาศไว้ว่าถ้าใครเอาไปใช้ขอให้ฟ้องคนเอาไปใช้เลยไอ้คนที่ขยันเอาไปใช้ที่สุดก็คือไอ้กรรมการ JBC นั่นแหละครับไอ้ตัวประธานนั่นแหละครับ
อุ้ยเดี๋ยวจัดอย่าเพิ่งไปพูด
นั่นแหละครับไอ้ตัวนี้แหละครับทำอย่าเอาคุณวีระไปติดคุกจนได้
เอาช้าๆนะ คำพูดที่ตอนนี้เราพยายามจะบอกว่าเฮ้ยยกเลิกไปเหอะ MOU 2543 และ
ครับ
MOU
ครับ
2544 ถ้าฟังอาจารย์วีรพันธ์ตอนนี้ไม่ต้องยกเลิกเพราะมันเป็นโมฆียกรรมไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
คือคุณไม่ต้องไปยกเลิกมันตายไปแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปขุดศพมันขึ้นมา
มันใช้ไม่ได้แล้วครับ
และถ้าใครไปใช้ MOU
ครับ
2543 และ 2544 คุณคือคนขายชาติ
ครับ มีความผิดตามมาตรา119ครับ
ใช่ไหม
ครับ ติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเท่านั้น
โอ้โหนะคุณผู้ชมเข้าใจนะ
ครับ ครับ
ทีนี้เอาล่ะมาถึงคำถามที่ประชาชนอย่างผม
เชิญครับ
พอรู้ เราหาคนการเมืองที่กล้าประกาศไหมว่า ถ้าฉันมาเป็นรัฐบาล ฉันจะไม่ใช้ MOU 43 ไม่ใช้ MOU 44 และไม่ใช้1 ต่อ 2 แสนจะมีใครกล้าประกาศอย่างนี้ไหม
ยังไม่อวตารมาเกิดครับ <laughs> ต้องรออวตารมาเกิดครับ
คือ วีรพันธ์มาลัยพันธ์ยังเห็นน่ะแล้วมือกฎหมายตลอดระยะเวลา20 ปีมาไม่เห็นเหรออาจารย์
เห็นครับ แต่แกล้งทำเป็นไม่เห็น ความจริงสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับหลายคนรู้แล้วผมได้ลงใน YouTube ไปตั้ง 7-8 ปีก็มี10 ปีก็มีมาแล้วแต่ก็ปรากฏว่าประชาชนคนไทยน้อยคนเลยที่จะได้รับรู้แล้วผมก็มีโอกาสน้อยครั้งที่เป็นโอกาสทองอย่างนี้มานั่งคุยกับคุณ
แต่อาจารย์รู้ใช่ไหมครับว่า สิ่งที่อาจารย์พูดไปเนี่ยอาจารย์อาจจะเข้าข่ายเป็นคนไทยหัวรุนแรงนะเขากล่าวหามาจำได้ไหม
อ๋อ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ตรรกวิทยาครับในการที่จะมองคือถ้ามองอย่าง แนวหนึ่งคือว่าถ้าผมเป็นคนหัวรุนแรงนั่นคือมองอย่างสายตาของคนขายชาติแต่ถ้ามองในสายตาของคนที่เป็นคนรักชาติผมก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนไทยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นครับ
คือ ฝั่งนู้นอะยังไงเขาก็กล่าวโทษอยู่แล้วเขาบอกตอนนี้โอ้มีการปลุกระดมปลุกนู่นปลุกนี่จะเอามาในสิ่งที่ศาลโลกตัดสินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 คือจะเรื่องจะปลุกนี่อาจจะปลุกกันได้ผมต้องไปปลุกคนอื่นแต่คนอื่นคงไม่ต้องปลุกผมครับเพราะโดยชาติกำเนิดแล้วนี่ผมเกิดมานี่ผมจะต้องต่อสู้เรื่องนี้
ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ
คืออาจารย์บอกว่ายังไงก็ตามมันไม่ต้องมาบอกว่ากูปลุกหรอกไอ้โทษ <laughs> ยังไงไม่ต้องมาบอกหรอกว่าเราปลุก ถ้าเราเป็นคนไทยที่พิจารณาจากหลักฐานที่อาจารย์มาว่า
ครับ
และด้วยจิตเป็นกลางจริงๆไม่เข้าข้างใคร
ถูกต้องครับ
ค่อยๆดูตามตัวบทกฎหมายทีละอันทีละอันซึ่งมีคนแปลแล้วเยอะแยะเนี่ย
ครับ
เลือดรักชาติมันจะขึ้นเองไม่ต้องปลุก
ถูกครับ
ทีนี้ขออภัยกลับไปที่หนังสือ
ครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ย
ครับ
ท่านก็จะเกษียณเดือนตุลานี้แล้วอะอาจารย์
ครับ
นี่กรกฎา
ฮะฮะฮะ
สิงหากันยา
ฮะ
เหลืออีกแค่2 เดือนเองอะแล้วมันจะได้ปิดถนนทางขึ้นเหรอ
ฮะฮะ อันนี้ครับมันเรื่องที่ผมห่วงแล้วคิดว่าจะปิดทันหรือไม่ทันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยนี่ช่วยกันปิดครับ การช่วยกันปิดนี่คือว่าอะไรมีหนังสือมีข้อเรียกร้องไปถึงท่านแม่ทัพแล้วก็ฮือฮากันขึ้นมาในเรื่องนี้นี่มันก็ต้องปิดเพราะมันเป็นถนนอยู่ในฝั่งไทย
อาจารย์เกิดสมมุติแม่ทัพอ่ะผมไม่ได้พูดถึงท่านบุญสินนะเกิดท่านอื่นมารับเรื่องต่อ
ครับ ครับ
ใจอะสั่งมาแล้วร้องเลยใจสั่งมาปิดแต่ข้างบนยังไม่เปิดให้ยังไม่สั่งให้ปิดอ่ะมันทำไงอ่ะเขาต้องมีระเบียบวินัยของเขาอ่ะ
คือก็ต้องมองว่าการปกครองในประเทศนี้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย นะครับแล้วก็ มาตราหนึ่งก็บอกอยู่ว่า แผ่นดินไทย พระราชอาณาจักรแบ่งแยกไม่ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นี่ใครจะมายึดจะมาครองเขาพระวิหารก็ดีนะศาลโลกจะมาตัดสินแล้วนี่ไม่มีรัฐบาลไทยไหนกล้าไปทำหนังสือรับรองยกเขาพระวิหารให้เขมรนะครับมันยังลอยตัวอยู่เพราะฉะนั้นเขาพระวิหารทุกวันนี้ตามรัฐธรรมนูญยังเป็นแผ่นดินไทยอยู่ครับแบ่งแยกไม่ได้
คำถามสุดท้ายของผมจริงๆอ่ะผมอยู่นอกจอคุยกันเนี่ยคุณผู้ชม5 ชั่วโมงก็คุยไม่จบแต่ด้วยเวลา ทำแบบนี้ ไม่กลัวจะเป็นชนวนเหตุแห่งสงครามหรือครับอาจารย์
การสงครามกับการ ปะทะหรือว่า รบพุ่งที่ชายแดนเป็นคนละลักษณะกันอันนี้ผมจำจากที่ปากท่านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณนะครับคือการสงครามนี่คือการประกาศสงครามแล้วก็เราต้องตีถึงพนมเปญเลยอันนั้นจะเรียกว่าเป็นการทำสงครามแต่การปะทะกันที่ชายแดนนี้หรือการขัดแย้งโต้แย้งเล็กๆน้อยๆชายแดนนี้มันไม่ใช่สงครามครับ
มันคือการรักษาสิทธิ
เป็นการรักษาสิทธิเท่านั้นครับ
รักษาผืนแผ่นดิน
ถูกต้องครับ
นะครับ
คนละคำกัน
โอ้วันนี้ได้ประโยชน์มากจริงๆนะครับคุณผู้ชมจากอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์หลายๆเรื่อง ผมก็เพิ่งกระจ่างวันนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะอาจารย์ถ้ามีโอกาสมาใหม่นะ
ยินดีครับ โอเคครับ
ยังมีอีกเยอะไหมในสต็อก
มากครับโดยเฉพาะเรื่อง หลักเขต73กับเรื่องเกาะกูด และอาจจะลามไปถึงเกาะกงซะด้วย
อุ้ยอย่างนั้นถ้าใครอยากฟังต่อให้รายการจบคุณเขียนมาใน Facebook ใน YouTube Top News ว่าอยากฟัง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 แล้วเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์มาใหม่นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ผมและอาจารย์วีรพันธ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คู่จิ้นพี่เป้ยมังกรกำลังจะเป็นตำนานแล้วนะ
นี่ตุล จะมาอยู่กับเราที่นี่อ่ะ
มึงจะเสียงานเพราะกูไหมวะ
ทำไมอ่ะ มึงก็ตอบกูดี
ไม่มีไอ้ตุลสักคนหนึ่งอ่ะทุกอย่างก็จบแกต้องกลับไปจิ้นกับเป้ย
แต่
ไม่มีแต่ แกเป็นสินค้าของฉันฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำจะมารักแท้บ้าบออะไรน้ำเน่า